ซาบายิงตอนทำเขาซุ to to damn, my my like wow! ่มซ่องน้องตุ๊กสาวลาวซันเหนือแช่แนวทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กก็มาซอืจีน้ำมันอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเนาะว่าน้องตุ๊กสิได้กับมันบ่คือฮู้สึกแบบว่าคนหลายหลายแท้หลายว่าหลายแท้หลายของแท้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่านู่เมืองมันบ่ค่อยมีน้ำมันน้ำมันรถเหลือน้ำมันเสื่อมพายเนาะเบิ่งผลิตจัดสรรแล้วเด้อเฮาเนาะยินข่าวว่าเพิ่นจะบ่ให้อัน บราหายเสื้เอเสื้อลุกหนอทุกคนยอยาไปสอบสื่อกันนี่คนร้ายแท้ร้ายแบาเบิ้งเสร็จรถจอดเนาะจอดเรียนกันมาเลยผู้ผู้ว่าจะได้ตอนเลยเนาะทุกคนนี่นะนี่เศา้าเลยยังเ้าเลยทุกคนประมาณเจ็ดโมงเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เจ็ดโมงเศา้าโกรธคนร้ายเลย ้ลยแท้หลายหวาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเนะาะมีบอกเนาะโคตรโคตรหลยเลยแล้วก็มีทางันตำรวจเนาะมาสอยเนาะทุกคนเนาะมาสอยจัดสันจปกัดเส้นมันแบงปั้นกันเนาะท,นทุกคนโคตรหลยเลยเกำลังจัดสันเนาะ เอาตุกเงือมาเลยเนาะนี่เนาะตุกสิลิตรแต่เาคือจะมีเงินซื้อหลิตรนราคาเท่าั้นามาถาซื้อน้ำมันก็คนมาหลยแค่หลยป่ะ คือน่าจะเว่าเมื่อเมื่อสําเนื้อน่าจะเปิดอยู่ปัมนี่เออเปิดยูสามปัมแต่่าจะมีกระซวนนยูสองปัมเนาะทุกคนเนาะแล้วกับปัมปัมนี่ก็ไปทางกะาวนแนรวกาเอสซังเนาะผู้ว่าราคาของน้ำม,มันเดนมือนี่ฮันจะซื้อราคาจากพันกีไปทุกคนส่วนนี่คือแบบหาน้ำม,มันเนากยากเนาะน้อ,นองตุ๊กมาซื้อน้ำม,มันเพื่อจะไปเบียงไใส่เนาะคือนัดกับน้องทูน้าไว น้องทุกหน้าไว้อันในนัดก้อนัันจะไปบานอุยเงาทุกคนสองน่าจะได้สองสามอาทิตย์ละที่เข้าเรื่องล้เนาะย่อเพ่เด็ไปที่ก็ไปเวียงใต้บ้านละกันไปซื้อน้ำมันนี่นะไปอ่าเวียงใตบูวัสดไดเบอนี่นะบูวัสดีไดน้ำมันไปเวียงใต้บนน้อนและก็ไปหอดเวียงใต้แหละที่สองน้ำมันกลับคืนมาเือนได้บน เดี๋ยวมาเบิ้งกันว่าเารได้น้ำม,มันจักโมงมือนั้นนะเขาออกไปสอกตั้งแต่สิบโมงด้น้ำมันตอนสามโมงทุกคนมือนี้คือออกมาเจ็ดโมงเช้าด่านน้ำม,มันตอนกี่โมงมือนี้นะมาถามมาเบิ้องมาถามเบิ้งน้ำกันเนาะการชุกสินได้น้ำมันในตังซือรถไปเวียงไส้บนเนาะนี่เทุกคนการจัดสรรของเหมืนก็จะมีทางตำรวจแล้วก็มีทางการข่าเนาะ คี่มาจาัดสรรใน,นการเชื่อน้ำมันรถน,นี่เ<ม>พิ่นก็เฮอร์เซอร์เฉพาะรถละกกาตุก๊กเพิ่นยังบ่เฮอร์เซอร์เด้อ,อทุกคนคน<อ>นี้นี่ก็เริ่มสว่างแล้วเราเนาะเพิ่นก็ขายเอเป็นงวดละกกาตุก๊กผู้เด้อเอาตุ๊กมาเพิ่นก็ยังบ่ขายนะเพิ่น,นจะเชื่อเพื่อรถจัดก่อนเนาะทุกคนโมายแต่ว่าิงกันน่ะหลายคนเลยนะเดือนเลิมเลิมควนนี่เนาะไป ไปเป็นงวดเน,ะะนดาะเกอร์ีเดเซอร์แล้วเนาะเกอรีเดเซอร์ด,ด,ดมันละได้ยินว่าลิตรนึงสิบแปดพันเนาะสิบแปดพันเจ็ดรอ้อ,รอยเิตรร้อยเนาะนะทุกคนเยวไปเลยเดี๋ยวเก็บจะดหัดคิวเขาแล้วดีเจอได้ดีเจอได,ด้เขาชีเด้เซอร์ดมันล,ละเดอเสิร์ฟเวลาถ่ายอยู่สองสโมงเนาะทุกคนสองสโมง เช่งน้ำมันเอสซังอ่ะอ่าน้ำมันเอสซังค่ะหนึ่งพันอ่าสิบแปดพันเก่าห่วยเก่าห่วยเก่าสิบเนี่ยทุกคนโวบทชื่นเนาะเพราะว่าเขาเจ้าจัดสรรมื้อนี้ค่อนข้างเขาเจ้าจัดสรรดีเนาะทุกคนเนาะเป็นการจัดสรรที่ดีแล้วก็เป็นระเบียบหลายแล้วก็มีทางตำรวจมีทาง,งาการค่าเขามาสวยการแบบขา,า,ายน้ำมันเนาะเพิ่นจะให้ใช้แต่เฉพาะรถจักร ถ้าว่าเป็นตุ๊กกับเพื่อนจะหายไปเรียนแถวเนาะแต่ว่าถ้าเอารถจักรมาแล้วเราเพื่อนก็จะบบเฮอร์เซอร์เนาะเพื่อนจะเฮอร์เซอร์ใส่เฉพาะคนหนึ่งคันหนึ่งตุ๊กหนึ่งเลยว่ะอ้า <Yeah. S 1> ถ้าบ่าเอาตุ๊กมากอะไรแต่ห้าสิบพันถ้าว่าจะเชื่อรถจัก,กรอะไรแต่ห้าสิบพันเพื่อนเลือกยางเยอะยางเดียวยาง,ง,ง,งหนึ่งเนาะทุกคนคือน้องตุ๊กกับดอเซอร์น้ำมันรถเต็มถังเนาะเข,ขาเขาจะเอาเฮอเซอร์ห้าสิบพันแต่ว่าน้องตุ๊กก็เอาตุ๊กมาอยู่ อาตุกมายุแต่ว่บาบได้น้ำมันเนอเพราะว่าควนให้เลืองเนาะเลือกว่าจิเสื้อลดเรือจิเสื้อรดจักทำาเสื้อรดจักแหละเราะควนก็จะบปะให้เสือ้อ,อน้ำมันเ่าเสื้อตุกน้ำมันเสื้อตุกเนาะเพราะว่าจะเป็นไข่ไข่แบบเป็นการตุนการตุนน้ำมันแล้วก็รโซยอกาสกาในส่วงที่บมีเนาะแต่บานี้คือควรจนจัดรดีหลาย ดีไลน์แม่ปบาเพิ่นจะให้เรียนคิวเรียนคิวแลว้วก็เพิ่นจะให้เขาเป็นงวดๆเนาะคือจะบอลลับากบบาคนขายแล้วก็จะบอลลับากบบาคนสื่อแต่บาต้องได้ทาเพิงหรือว่า้าดนเนือน้อนึงเนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นอ่ะเป็นการมีระเบียบบาตองหยาดบาตองซิ่งเนาะแต่เพิ่นจะเหอทุกคนคือหาสิบพันเนาะหาสิบพันนี่ก็ประมาณสองลิตรสองลิตรปลายน้อยนึงเนาะทุกคน ประวัติลิตรหนึ่งสิบแปดประมาณสามลิตรประมาณสามลิตรตเนาะอ่าสว่วนนี้น้องตุ๊กเกลมือซื้อน้ำมันน้องตุ๊กกลน่าจ,จะไปเวียงไซได้แล้วลายคนแต่พูกว่าตอนไปหวอดพูนแล้วว่าตอนกลับมาน้องตุ๊กจะมีน้ำมันกลับมาหยอเทือนบอ่เดี๋ยวนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นลาคนถากกันยังไล่ไล่ลเนาะแบบเรียนคิวกันเข่าเนาะเดี๋ยวนี้เริ่มสว่างแล้วเนาะเพราะว่าตอนเจ้ามานคนมาแต่เสาวต่าง บางคนนี่ก็มาตั้งแต่ฮามงหรอฮามงสาวบางคนก็มาสีมงแต่ว่าคุณจะให้ผ่านการขาก่อนเนาะถึงจะขายได้แต่ว่าส่วงนี้นะเนอะ้อส่วงนี้คนก่อกำลังไล่หลายตำรวจกอนยามหล้ะก็ะทางการขาทางตำรวจมาสวยกันยามสวยจัดสันยังให้เธอน้ำมันห่านผัวถึงทุกคนดยจบัจบโบเห็ดจับโบเฮอันคน คนทีจะสวยโอกาสหาเงินเนื้อสวงนี่ฮะนะและ้วกักตุนน้ามันนะไปไหวขายเนาะอ่ะถ้าผู้ใดกักตุนน้ามันไปไหวขายคือผิดกฎหมายเด้อสวงนี่นะผิดกฎหมายคือทุกคนตองแบงปั้นแลละก็มีน้าเจอนะคนคือคนจะเฮอ 50, 000, 50, 000. เหาสุพรรหาสุพเท่าก็เห็นเจอคนถี่มาเฮ็ดเบียกเนาะคือมาจัดสรรสวยนักธุรกิจทีขายน้ำมันนี่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็เห็นเจอทั้งผู้ทาผูก ผู้ที่มาสื่อลำมัน,นก็โดยเฉพาะน้องตุกเนาะน้องตุกก็ต้องเห็นเจอเจ้านาทีจา่าพนักงานที่มาึเพสดวียกเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็เมื่อยหแหละต้องเมื่อยแล้วก็อันนั้นเนาะต้องเมื่อยเพราะวัดในจัดสรรนี่คนก็บักละลายคนก็บักละลายล่ะมาจัดสรร เธอทุกคนได้น้ำมันเท่าเทียมกันคือเพื่อนจะขายยังเดียวคือหาสิบพันเพราะว่าน้ำมันลดนีเพื่อนจะบได้เพื่อนบได้มาหลายเดยเพื่อนจะมาเทือละมือว่านี่เปิดปั๊มนึงมือนี่มาเปิดอีกปั๊มหนึ่งปั๊มนี่จะมีกะเอสั้งเนาะปั๊มก้อนหันมือว่านนี่นะกะแบบเข้าไปหาหลายคนแต่บางคนเขาก็สวยโอกาสเนาะคือมาเซอร์รถแล้วแล้วก็อันมาเซอร์รถแล้วแล้วก็แบบ ถาขายแบบจื้อหนาจื้อตานะมาเพือนเรเท้าสตดุกไปดูสตุกไปแล้ครับสื่ออีกมันเป็นการสวยโอกาสเนาะแบบนั้นเนาะเ้าต้องมีหนำเจอแบ่งปันกันเนาะถึงจะมีพมกันได้เนาะทุกคนคือจะบอกจังหดเท้าเข้ามีเขาก็มีค่ะถ้าเท้าบุมมีเข้าก็บุมีีนะกี่บบ่แบบไดวปะคือต้องแบ่งปันเถอทุกคนได้ละมันเท่ากันทุกคนก็ต้องมีเวียกจำเป็นที่ต้องใส่คือ น,นี่ก็เพื่นจะค้าแต่5 0 0 0 0เท่านั้นเลยน,นี่ลองตุก๊กัดซิเมือฮกันแล้วทุกคนดีเจอเดย,วเวย์ไดนามัลแ <c oughs> หละเวอร์ันเฮือนเหรอเป็นเวลาเก่าโมงเนาะ <c oughs> อเม,มพูดไปก่อน,นยังว่าได้เสื้อก่อนดอกตุ๊กเวอร์ตอนนี้ <c oughs> ต้อนเทียนไปอันเส้นมันลดขนาดรอทุกคนไม่พูดไปที่หลังแต่มันซื้อกันว่านที่เพิ่งนั่นย่างต้อนบนต้อนบนนี้จัดสรรเลยตุกน้องตุ๊กยู้มยู้สุดท้อฝุ่นมันเขผาปุ๋ยไม่พูดไปยู้เสริมประตูเพิ่นเปิดเขาแก้ไขอันทางอันฟากีฟากีเยียนคนหลายๆก้อนหนอมันบมมีทางไปทางมาฮะน่ะมันกำลังจัดสรรเลยน้องตุกไปพอดีโอ้เกือบปได้ หนูกไปเจ็ดโมกหกโมงยัง่เจ็ดโมงยังอีเมลไปบุญเดียวเลยอ้าวตาเพื้นการเดี๋ยวนี้อ่ะพื้นกำลังจัดสรรเป็นเรียนคิวข,าขาว่าวเนาะข่าวเถื่อนละเศร้าเศร้าขั้นเนาะทุกคนเถื่อเมื่อนี้นเราไปซื้อน,น้ำมันกับซัมเด็ดจ้าร <laughs> ถเยอะรถเยอะก็มีแต่ว่า เขาจัดเถอเป็นอันคิวรถเนี้ยก็ม cool no ีกระตุกก็มีเขาจัดเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวหรือเป็นอันอันนั่นเลียนเลียนแถวกันน่าุณคนเนาะอันรถจักคือการข่าวเถืออันเสื้อมันกับข่าวเถือสามสามคันหาคันเนาะแต่บาทพนก็เดี๋ยวนี้พนจัดเป็นแถวคักแล้วโอเคแล้วมือคือมือเส้าเนาะมือเร้าคือจีบได้จีบไดีมีเทๆจีออกก็ออกบได้จีไปก็ปบ่ได้แต่ก็ดีเนาะ ที่เพิ่นมาสวยจัดสรรกันเรียนแถวคักๆแต่เพิ่นจะเฮอเซอร์แต่หาสิบพันเนาะเพราะว่าผู้เดิมจะเอาหลายก็เอาบะไรผู้เดิมจะเอาหน่อยก็เอาบะไรแต่หาสิบพันแต่หาสิบพันเกิดยังไงวะผู้เดิมก็หาสิบพันเนาะผู้เดิมก็หาสิบพันเบอร์กายเนาะเบอร์ก่ายเบอร์นั่นพอดิเดีอยนพอดิเดีันเซอร์ละทุกคน ประว่าทุกคนก็ต้องในตในอ้องไรเซอร์คือกัน,ดนเดต้องไรเซอร์น้ำมันเขาต้องในเพิ่นก็เลยเฮ็ดเฮ็ดเธอเท้าเทียมถ้าว่าเซอร์น้ำมันเหลือตุก๊กเพิ่นก็เอ่ะเซอร์น้ำมันเหลือทั้งเพิ่นก็เซอร์ตุก๊กแต่ว่าก็เฮ่อเธอเท้าที่มันเหลืออะไรทุกคนน้ำมันกรส้วนเ,เดี๋ยวน้ำมันกระส่วนนินไปซื้อช่วงนี้ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะ สิลาทุกคนไปก่อนถามาคลิปนี้พักทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเหอน้องตุ้งเห็นคลิปต่อไปดเดี๋ยวายบาย